สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ กลับมาเจอกันกับอ้อมเช่นเคยนะคะ กับรายการตามติดชีวิตสามี อ่า ญี่ปุ่น วี เอส ภรรยาคนไทยนะคะ เป็นรายการที่ อ่า จะมามอบเกร็ดความรู้นะคะ ประสบการณ์นะคะ ข้อมูลข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับผู้ชายญี่ปุ่น สังคมวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะคะ ก็ อ่า มาผสมผสานแล้วก็มาพูดคุยกัน ให้คนที่มีความสนใจในเรื่องนี้นะคะ ได้เข้ามารับฟังแล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ในส่วนของ อ่า คลิปนี้นะ คลิปนี้นะคะ อ้อมจะมาพูดถึง อ่า ใครอ่านหัวข้อแล้วก็ตามนั้นเลย ชี้เป้าเลยนะ อ้อมจะชี้เป้าให้แหล่งสถานที่ที่จะสามารถพบผู้ชายญี่ปุ่นที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ย จะเป็นที่ไหนบ้างนะคะ ลองเข้ามาฟังดู ใครที่อยากรู้ว่า เอ๊ะ ฉันน่ะ เรียกว่าฉันน่ะมีความสนใจในผู้ชายญี่ปุ่นนะ แต่ไม่รู้จะไปหาที่ไหนดี อ่า เดี๋ยวลองเข้ามาฟังดูนะคะ เดี๋ยวอ้อมจะสรุปให้นะ อันดับแรกเลย อยากเจอผู้ชายญี่ปุ่นก็ต้องไปร้านอาหารญี่ปุ่น แต่ร้านอาหารญี่ปุ่นในห้างอันนั้นธรรมดาเกินไป ร้านอาหารญี่ปุ่นแบบญี่ปุ่นจริงๆนะคะ เป็นร้านอิซากายะนะคะ อิซากายะหมายถึงมันจะเป็นร้านอาหารแบบ เอ่อ กึ่งเหล้ากึ่งอาหารนะคะ แต่จะเน้นไปทางกินเหล้าค่อนข้างที่จะเยอะกว่านะ มันจะเป็นคล้ายๆเหมือนเมืองไทยก็คือ รีสอร์ท นะคะ จะเป็นแบบนั้นนะคะ นู่นเลยค่ะ สถานที่อยู่ที่ไหน แถวสุขุมวิท อโศกเอกมัย ก็จะโซนนั้นที่ที่เดียวกัน คือหลักๆคือแถวสุขุมวิท คุณ search ข้อมูลเถอะ ร้านอิซากายะที่ญี่ปุ่นอะ แบบเกี่ยวกับร้านอาหารญี่ปุ่นแถวนั้นอะมีเยอะนะ แล้วที่นั่นคุณจะเจอผู้ชายญี่ปุ่น ส่วนใหญ่บางทีนะ เขาจะชอบไปคนเดียวนะ ไปคนเดียวเพราะว่าเขาไม่มีเพื่อนเลยไง นี่ เขาไม่มีเพื่อน คุณเป็นผู้หญิงไทย อ่ะ เดินเข้าไปเลย เดินเข้าไปนั่งเดี่ยวๆนี่แหละ บางทีผู้ชายญี่ปุ่นเขาอยากมีเพื่อนเป็นคนไทยนะ แต่เขาก็ไม่รู้จะหาวิธียังไงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเป็นผู้หญิงไทย อ่า ออกแนวแบบอยากเป็นรู้จักแบบในฐานะเพื่อนก่อน ไปเลยค่ะ ไปเจอเขาที่นั่นนะ ใคร acting เก่งก็ลองดูนะคะ แบบลองแบบเดินทางไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นปกติ แล้วก็กินแอลกอฮอล์นิดหน่อยก็ say hi say hello เขาดูนะคะ ก็อันดับแรกเลยนะคะ อันนี้เจอแน่นอนมีเยอะด้วยนะ อิซากายะนะ อันดับสอง ผับแถวทองหล่อ นะ มี นะ ผับแถวทองหล่อน่าจะมี มีเยอะอยู่แล้ว ก็มีเยอะเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะเยอะเท่าๆกับร้านอิซากายะไม่ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คุณจะได้เจอผู้ชายญี่ปุ่นนะ อันดับที่สามค่ะ หนีไปไม่ได้เลยที่นี่ ที่ทำงาน บริษัทญี่ปุ่นในเมืองไทยมีเยอะ นะ แต่ว่าก็ต้องแบบว่าหาโอกาสมาเหมาะดีๆนิดนึง เพราะว่า เป็นบริษัทญี่ปุ่น ในประเทศไทยก็จริง แต่ แต่ว่าคนที่ คนญี่ปุ่นที่อยู่ในบริษัทเนี่ย มันก็จะมี จำนวนมันไม่ได้เยอะมากมายเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เขาเราจะเข้าไปรู้จักคนญี่ปุ่นที่อยู่ในที่ทำงานในแต่ละคนเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ ยากอยู่แล้ว ด้วยเราเป็นคนไทย แล้วก็ด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานบางคนเนี่ย อาจจะไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนญี่ปุ่นเลยซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ใครที่แบบอยู่ใกล้ ได้ ได้อยู่ใกล้ชิดกับคนญี่ปุ่นอยู่แล้ว อันนั้นอ่ะอาจจะมีส่วน แต่ว่าสเต็ปถัดไปถ้าเรารู้จักเขาแล้วเนี่ย เราก็ต้องเช็คเขาให้ดีว่าเขาอะ มีครอบครัว มีแฟน มีภรรยาหรือยัง อันนั้นก็เป็นอีก step ที่สองนะคะ ที่นอกเหนือจากที่เราได้รู้จักกับเขาแล้วนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่เหมือนกันที่เราได้เจอคนญี่ปุ่นแน่นอน อันดับ อันดับที่สาม เอ้ย เมื่อกี้ อันดับที่ โอเค ไอ้ที่อ้อมพูดอันดับที่สามนะ ก็คือที่ทำงานใช่ไหมคะ อ้อมพูดเองแล้วอ้อมงงเองต้องขออภัยด้วยนะ อันดับที่สี่ค่ะ โรงเรียนสอนภาษาญี่ปุ่นนี่ teacher ใช่ไหม คุณครูนะ คุณครูบางทีเขาก็อยากรู้จักกับศิษย์ ลูกศิษย์หรือ อ่า เรียกว่านักเรียนนะคะ ที่มาเรียนภาษาญี่ปุ่น ที่เป็น อาจจะเป็นผู้หญิงไทยอะไรเงี้ยค่ะ คือก็อยากมีเพื่อนแบบไปดื่มแอลกอฮอล์ด้วยกันอะไรเงี้ย เราก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะ ไปเรียนสักคอร์สหนึ่งแล้วก็เอ๊ะ พูดเก่งนิดนึงก็ชวนคุยชวนแบบ อ่า พาไปดื่มชวนไปดื่มเป็นเพื่อนกันก่อน อย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งวู่วามนะ แบบจะข้าม step แล้วก็พวบเขาเลยอย่างเงี้ยไม่เอาไม่เอานะคะ อย่า อย่าเป็นเสือหิวขนาดนั้น นะคะ อันดับสุดท้ายค่ะ อันดับสุดท้าย อันดับที่ห้า โซเชียลนะคะ โซเชียล ทุกวันนี้มันก็จะมีเยอะค่ะ โซเชียลก็ Facebook Twitter ไลน์ นู่นนี่นั่น ก็จะมีเยอะยิ่ง ตอนนี้ปัจจุบันสถานการณ์โควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะ ก็จะมีการ work from home ทุกคนก็จะทำงานจากที่บ้าน แน่นอนว่าทุกคนจะต้องมีการเล่นอินเทอร์เน็ต เล่นโซเชียลค่อนข้างที่จะเยอะแน่นอน แหล่งนี้จะเป็นอีกหนึ่งแหล่งใหญ่เลยนะคะ ที่เราจะได้เจอกับ ผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่า ขอให้ระมัดระวังตัวด้วยนะคะ คือ ถ้ายิ่งสิ่งที่มาจากโซเชียลเนี่ย คือ อ่า มันจะเรียกว่าอะไรอะ ความไว้เนื้อเชื่อใจหรือความไว้ใจ มันก็จะต้องประมาณหนึ่งนะ คือแบบว่าอย่าเพิ่งเรียกว่าเชื่อในภาพ ที่เห็น แต่ว่าเรายังไม่ได้ไปสัมผัสตัวตนเขาจริงๆนะคะ ถ้าให้อ้อมแนะนำเนี่ยอยากให้เจอแบบแหล่งผู้ชายญี่ปุ่นจริงเนี่ย ก็คือไปที่แบบว่าเออเห็นกันจะๆดีกว่า เห็นกันแบบชัดๆดีกว่าว่าหน้าตารูปร่างหน้าตาเขาเป็นยังไง นิสัยใจคอเขาเป็นยังไง มากกว่าที่จะเสพจากโซเชียลมีเดีย แล้วก็ไปนัดเจอกันข้างนอก บางทีมันอันตรายนะคะ ก็ ที่อ้อมแนะนำคืออันดับแรกอะค่ะ ร้านอิซากายะยังไงคุณมีโอกาสคุณลองไปดูนะ คุณก็จะได้สัมผัสกลิ่นอายร้านอาหารแบบญี่ปุ่น เบียร์รสชาติน้ำเบียร์แบบญี่ปุ่นด้วยนะคะ แล้วก็บรรยากาศแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ จะได้รู้ว่าวัฒนธรรมสังคมคนญี่ปุ่นผู้ชายญี่ปุ่นที่เขาไปทานอาหารที่นั่นเนี่ย เขามีพฤติกรรมกันยังไงบ้าง นะ คุณจะรับได้หรือรับไม่ได้ คุณลองไปที่นั่นดูนะคะ อันนี้คือสิ่งที่อ้อมแนะนำนะ แต่สำหรับประสบการณ์อ้อมเอง คืออ้อมไม่ได้มีสเปคหรืออะไรเป็นผู้ชายญี่ปุ่นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ทุกอย่างดวงพาไปทั้งหมดนะ ร้านอิซากายงอิซากายะอ้อมก็ไม่เคยรู้จักหรอกนะคะ อ้อมทำงานแค่บริษัทของคนญี่ปุ่นเท่านั้น แล้วอ้อมก็ไม่เคยที่จะ เรียกว่าคุยกับหัวหน้าที่เป็นคนญี่ปุ่น แต่ ไม่ได้รู้จักหรือสนิท มากกว่าเรื่องงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงมันจะพาไปเองนะคะ ยังไงอ้อมก็ขอให้กำลังใจสำหรับผู้หญิงไทยที่เข้ามาดูคลิปนี้ แล้วก็อยากจะพุ่งเป้าไปตามที่อ้อมบอก ทั้งหมด ห้า สถานที่นะคะ ห้า จุดที่อ้อมบอกเนี่ย ลองพุ่งเป้าไปดูนะคะ แล้วก็คุณอาจจะได้เจอผู้ชายญี่ปุ่นที่นิสัยน่ารักน่ารัก คาวาอี้ นะคะ แล้วก็นิสัยดีนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นพรหมลิขิต แล้วก็ดวงของคุณด้วยที่จะได้เจอกับเขานะคะ ขอให้คุณได้เจอคนที่ใช่คนที่ดีนะคะ ยังไงก็คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ทิ้งท้ายเช่นเคยค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น วี เอส ภรรยาคนไทยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารดีๆที่อ้อมได้อัปเดตในคลิปในแต่ละวันในแต่ละครั้งนะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย